นะจ๊ะทิงจา
โห งานวัดที่นี่เขาจะอลังการจังเลยอ่ะ
น่าสนุกมากเลย ว่าแต่ เวทีตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
ตรงนั้นเหรอ ที่มีธงสีสีใช่ไหม เขาเรียกว่ารำวงย้อนยุค
รำวงย้อนยุค เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
น่าสนุกนะ อยากไปไหมล่ะ
แต่เรารำไม่เป็นนะ
โห เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวเราสอนเอง แต่ก่อนอื่น เราขอฝากไว้ที่เธอก่อนนะ
งั้นเราฝากของเราไว้ที่เธอนะ
ทำตามเรานะ มือข้างซ้ายตั้งวงขึ้น อีกข้างหนึ่งจีบมือ ส่วนเท้าก็ย่ำไปตามจังหวะ แล้วก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ ลองทำตามเรานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้เอง เห็นไหม ง่ายจะตาย
ไม่ยากเหมือนที่คิดเลย
งั้นเราไปในงานกันไหม
ฮ่า รำไม่ตรงจังหวะสักที มือก็แข็ง รำไปคนละทิศคนละทางกับคนอื่นอีก
ดาริง ดาริง เราอยากกินลูกชิ้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ขาย ว่าแต่เธอมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เรารำไม่ตรงจังหวะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะอยู่ซ้อมกับเธอจนกว่าเธอจะรำได้เอง
อืมเราทำไม่ได้หรอก
ลุกขึ้นมาเลย นะนะ เราอยากรำวงกับเธอ เธออยู่ซ้อมกับเรานะ นะนะนะ
อืม
มา อย่างแรกเลยนะ ข้างซ้ายตั้งวง ข้างขวาจับจีบ ย่ำเท้าตามจังหวะของเพลง แล้วก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ ทำได้ไหม
ได้
เรานับจังหวะพร้อมกับเรานะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม แค่นี้เอง เดินตามเรามานะ นับจังหวะพร้อมเราด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ทำไมไม่ตามเรามาล่ะ
อืม
ตามเรามาเลย ตั้งวง พร้อมนะ
เดี๋ยวเราก็รำผิดจังหวะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้ารำผิดก็แค่เริ่มใหม่ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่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  เห็นไหม แค่นี้เอง รำได้แล้วเนี่ย งั้นเรากลับเข้าไปในงานกันไหม
อืม
ไป